เลขาปปช.แถปมยืมให้คงรูปนาฬิกาเพื่อนของบิ๊กป้อม ยันใช้แค่กรณีนี้มั่นใจไร้ช่องโหว่ทุจริตอื่นๆที่รัฐสภานายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกล่าวถึงกรณีการชี้แจงปมยืมนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นการยืมใช้คงรูปจึงไม่ต้องแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าเมื่อมีปัญหาขึ้นมาปปช.จะเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องและการมีอยู่จริงโดยจะพิจารณาทั้งข้อเท็จจริงพยานหลักฐานและข้อกฎหมายดังนั้นการพิจารณาคดีใดคดีหนึ่งรายละเอียดข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องอาจจะไม่เหมือนกันเช่นเรื่องที่ผ่านมาในกรณีอดีตข้าราชการระดับสูงรายหนึ่งไปยืมรถของเพื่อนมาและไม่ต้องแจ้งต่อปปช.เราเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าไม่ใช่เรื่องยืมแต่เป็นรถที่เขาได้มาเองและปกปิดไม่แจ้งหรือบางกรณีก็ตรวจสอบพบพยานหลักฐานและรับฟังยุติว่าเป็นเรื่องยืมกันจริงๆเราก็มาดูข้อกฎหมายว่าการแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินให้แสดงรายการทรัพย์สินที่เป็นของตนเองไม่ใช่ทรัพย์สินของคนอื่นข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องก็เป็นรายละเอียดของแต่ละเรื่องไม่ใช่เราจะตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วจะเป็นบรรทัดฐานในเรื่องอื่นๆ